การแสดงออกอย่างปกปิดเมื่อผู้หญิงรู้สึกขาดความอิ่มเอมใจ ไม่ว่าผู้หญิงจะเข้มแข็งสักเพียงใดลึกๆภายในใจของพวกเธอก็ยังคงโหยหาความรักความสัมผัสการรับฟังและการปลอบโยนเสมอแต่สิ่งที่พิเศษในตัวพวกเธอคือความปกปิดเป็นความปกปิดที่ไม่ได้เกิดจากการไม่ต้องการให้ใครเข้าใจแต่เป็นเพราะพวกเธอเคยชินกับการซ่อนความรู้สึกเคยชินกับการอดทนและเยียวยาตัวเองเงียบๆมานาน ความรู้สึกขาดแหว่งของผู้หญิงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความขาดแคลนทางอารมณ์ความเอาใจใส่และความเชื่อมโยงด้วยซึ่งอาจเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงในทุกช่วงวัยทุกสถานการณ์แม้แต่ผู้ที่มีครอบครัวหรือมีคนอยู่ข้างๆแล้วก็ตามแต่เพราะความถือตัวเกรงใจต่อสังคมหรือความกลัวที่จะถูกเข้าใจผิดผู้หญิงจึงแทบจะไม่เคยยอมรับว่ากำลังรู้สึกว่างเปล่า แทนที่จะพูดออกมาพวกเธอจะส่งสัญญาณที่ละเอียดอ่อนคลุมเครือแต่เพียงพอสำหรับคนช่างสังเกตที่จะ รับรู้ได้แล้วสัญญาณปกปิดของผู้หญิงเมื่อรู้สึกขาดความอิ่มเอมใจนั้นคืออะไร สัญญาณที่ไม่ได้ชัดเจนด้วยคำพูดแต่กลับบรรจุโลกแห่งความคิดความรู้สึกและความโหยหาเอาไว้ทั้งหมด 1. การดูแลรูปลักษณ์อย่างกระทันหันโดยไม่มีเหตุผลพิเศษ เมื่อผู้หญิงรู้สึกขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์หรือร่างกายหนึ่งในการแสดงออกที่สังเกตได้ง่ายที่สุดคือการที่พวกเธอให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้นอย่างกระทันหันพวกเธอเริ่มซื้อของทดลองลิปสติกใหม่เปลี่ยนทรงผมหรือแต่งกายที่โชว์รูปร่างมากขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้ออกไปไหนบ่อยนักการกระทำนี้ไม่ได้เป็นเพียงเพราะพวกเธออยากสวยเท่านั้นแต่เพราะพวกเธอต้องการรู้สึกว่าตัวเองยังคงดึงดูดน่าปรารถนาและคู่ควรแก่ความรัก นี่คือวิธีที่พวกเธอเตือนตัวเองว่าฉันยังคงเย้าวนฉันคู่ควรกับการได้รับความสนใจและบางครั้งก็เป็นคำเชิญชวนอย่างเงียบๆไปยังคนที่พวกเธอเฝ้ารอความเอาใจใส่ 2. อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเศร้าและโกรธโดยไม่มีเหตุผล ผู้หญิงที่ขาดความอิ่มเอมใจมานานมัก จะกลายเป็นคนอ่อนไหวกว่าปกติหรือหงุดหงิดง่ายด้วยเรื่องเล็กน้อยคำพูดที่ไม่ตั้งใจการกระทำที่เมินเฉยหรือการที่คุณละเลยโทรศัพท์ทั้งหมดนี้อาจทำให้พวกเธอเศร้าไม่สบายใจหรือแม้กระทั่งร้องไห้ออกมาอย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเธอโกรธไม่ได้มาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นแต่เป็นเพราะภายในใจของพวกเธอเต็มไปด้วยความเหงาที่ไม่สามารถเอ่ยเป็นคำพูดได้พวกเธอรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งไม่ได้รับความสนใจเหมือนเดิมและพวกเธอแสดงออกเพื่อหวังว่าจะได้รับความสนใจกลับมาแต่น่าเสียดายที่การแสดงออกเช่นนี้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเร อื่นเกินกว่าเหตุหรือน่ารำคาญ 3. ส่งสัญญาณภาษากายที่ละเอียดอ่อนเมื่ออยู่ใกล้ผู้ชายที่พวกเธอสนใจ นี่คือการแสดงออกที่สังเกตได้ยากที่สุดแต่ก็ชัดเจนที่สุดเมื่อความรู้สึกและความปรารถนาทางกายภาพพลุ่งพล่านผู้หญิงที่รู้สึกขาดแคลนอาจจะเผลอสัมผัสข้อมือริมฝีปากหรือเส้นผมเมื่อนั่งอยู่ข้างๆคนที่พวกเธอมีใจไอ พวกเธอจะนั่งใกล้ชิดกว่าปกติแววตาจะสังเกตอย่างเงียบๆเสียงพูดจะเบาลงเมื่อสนทนาบางครั้งพวกเธออาจจะเผลอเล่าถึงความรู้สึกว่างเปล่าการนอนไม่หลับหรือการรู้สึกว่าตัวเองถูกลืมทั้งหมดนี้คือข้อความที่ละเอียดอ่อนว่าฉันต้องการใครสักคนมาแบ่งปันมารับฟังมาโอบกอดฉันสักครั้ง 4. มักจะฝันกลางวันหรือโพสต์เนื้อหาที่เกี่ยวกับอารมณ์หรือเย้าวน เมื่อผู้หญิงไม่ได้รับความพึงพอใจทั้งทางจิตใจและร่างกาย พวกเธอจะเริ่มมองหาทางเลือกอื่น อาจเป็นนิยายรักภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเย้าวน หรือเพียงแค่สเตตัสซึมบทกวีที่แฝงความหมายบนโซเชียลมีเดียนี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นรูปแบบของการปลดปล่อยอารมณ์ที่ซึ่งพวกเธอสามารถจินตนาการถึงการได้รับความรักการเป็นที่ปรารถนาได้อย่างน้อยก็ในความคิดผู้หญิง ที่โพสต์รูปภาพที่ดูเย้าวนเขียนข้อความที่มีความหมายลึกซึ้งมักไม่ได้ทำไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่เพื่อถามโลกนี้ว่า มีใคร ระมองฉันอยู่บ้างไหม 5. แสวงหาความใกล้ชิดทางอารมณ์กับเพศตรงข้าม ผู้หญิงที่ขาดแคลนทางอารมณ์จะหวั่นไหวได้ง่ายมากกับผู้ชายที่รู้จักรับฟังอ่อนโยนและละเอียดอ่อน แม้ว่าคนนั้นจะไม่ใช่สามีหรือแฟนในตอนแรกมันอาจเป็นเพียงการแบ่งปันการระบายความในใจต่อมา ก็เป็นการแสวงหาความเห็นอกเห็นใจ และไม่รู้ตัวเมื่อไหร่พวกเธอก็กลายเป็นคนที่พึ่งพาความสนใจนั้นเสมือนเป็นยาทางอารมณ์ พวกเธอจะไม่ข้ามเส้นได้ง่าย ๆ แต่ถ้าพวกเธอรู้สึกถูกทอดทิ้งนานเกินไปความขาดแคลนนั้นจะกลายเป็นช่องว่างที่ใครก็ตามที่ให้ความสนใจอย่างเพียงพอสามารถเข้ามาเติมเต็มได้แม้เพียงด้วยการโอบกอด ความขาดแคลนของผู้หญิงไม่ได้ส่งเสียงดังมันคุกรุ่นอยู่ข้างในอย่างเงียบๆซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูสงบในตาที่นิ่งเฉยและรอยยิ้มที่ฝืนพวกเธอไม่ได้พูดออกมาว่ากำลังรู้สึกว่างเปล่าไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าคุณสนใจอย่างแท้จริงคุณจะมองเห็นสัญญาณเล็กๆที่พวกเธอส่ง ออกมาทุกวัน ผู้หญิงที่เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นเศร้ามากขึ้นฝันกลางวันมากขึ้นและสัมผัสตัวเองมากขึ้นนี่ไม่ใช่การแสดงออกที่เรียบง่ายแต่นี่คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่เงียบงันจากหัวใจที่กำลังโหยหาความรักถ้าคุณคือผู้ชายที่อยู่ข้างๆพวกเธออย่ารอจนกว่าพวกเธอจะหยุดส่งสัญญาณแล้วค่อยเริ่มทำความเข้าใจเพราะเมื่อผู้หญิงได้เรียนรู้ที่จะเงียบนั่นอาจหมายถึงคุณได้สูญเสียโอกาสสุดท้ายที่จะก้าวเข้าไปสู่โลกภายในที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่พวกเธอเคยเปิดให้คุณเพียงคนเดียว เมื่อผู้หญิงมีการกระทำนี้หมายความว่าพวกเธอต้องการมันทันที พฤติกรรมเล็กๆน้อยๆนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของความปรารถนาตามสัญชาตญาณที่พลุ่งพล่านผู้คนมักคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ขี้อายปกปิดและยากที่จะแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความปรารถนาทางกายในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นพวกเธอไม่เปิดเผยไม่แสดงออกอย่างชัดเจนเหมือนผู้ชายแต่นั่นไม่ได้ หมายความว่าพวกเธอไม่มีช่วงเวลาที่เร่าร้อนรุนแรงและต้องการความใกล้ชิดในทันทีปัญหาคือพวกเธอแสดงออกในแบบที่เฉพาะตัวละเอียดอ่อนและเต็มไปด้วยอารมณ์ และจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงต้องการความใกล้ชิดต้องการความรักและต้องการการสัมผัสอย่างแท้จริง มีการกระทำหนึ่งที่ดูเหมือนไม่มีสติแต่จริงๆแล้วเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างยิ่งที่บ่งบอกว่าอารมณ์ในตัวเธอกำลังปะทุอย่างรุนแรงและถ้าคุณละเอียดอ่อนพอที่จะสังเกตเห็นคุณจะเข้าใจทันทีว่าในขณะนี้เธอพร้อมแล้วและการกระทำนั้นไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนเลยในทางตรงกันข้ามมันใกล้ชิดคุ้นเคยจนหลายคนเคยประสบแล้วไม่รู้ตัวว่าพลาดคำแนะนำที่แท้จริงจากหัวใจและร่างกายของผู้หญิงคนนั้นไป การกระทำที่โดดเด่นเมื่อผู้หญิงเริ่มสัมผัสร่างกายของตัวเองโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งริมฝีปากลำคอไหล่หรือเส้นผมนั่นคือเวลาที่พวกเธอกำลังโหยหาความใกล้ชิดทางกายไม่มากคนนักที่จะรู้ว่าพฤติกรรมการสัมผัสร่างกายตัวเองเป็นสัญชาตญาณอย่างมากเมื่ออารมณ์ถูกกระตุ้นโดยเฉพาะอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดทางเพศ เมื่อผู้หญิงรู้สึกถูกดึงดูดอย่างแรงกล้าหรือเมื่อความปรารถนาที่จะได้รับความรักกำลังพลุ่งพล่านในตัวเธอในขณะนั้นพวกเธอจะสัมผัสริ มาฝีปากเบาๆลูบผมนวดคอลูบแขนหรือเอนตัวเข้าใกล้คุณมากกว่าเดิมอย่างไม่รู้ตัวนี่คือสัญญาณภาษากายที่ไม่ถูกคำนวณมันปรากฏขึ้นเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเมื่อสมองรับรู้ถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเมื่อมีคนที่พวกเธอถูกดึงดูดอยู่ด้วย การกระทำเหล่านี้อาจรวมถึงการเลียริมฝีปากเบาๆกัดริมฝีปากหรือเม้มปากเล็กน้อยนี่เป็นปฏิกิริยาเมื่อริมฝีปากแห้งซึ่งเป็นหนึ่งในการแสดงออกทางกายภาพที่พบบ่อยเมื่อรู้สึกตื่นเต้นหรือเครียดเล็กน้อยแต่สำหรับผู้หญิงนี่เป็นการกระทำที่เย้าวนตามสัญชาตญาณเช่นเดียวกับคำเชิญชวนที่มองไม่เห็น การลูบผมซ้ำๆหรือปล่อยมือให้ลอยอยู่ใกล้หน้าอกไหล่เปลือยผู้หญิงมักทำเช่นนี้เมื่อต้องการดึงดูดความสนใจแต่หากการกระทำนั้นถูกทำซ้ำหลายครั้งพร้อมกับแววตาที่เร่าร้อนนั่นไม่ใช่ความสง่างามอีกต่อไปแต่มันคือคำกระซิบที่เต็มไปด้วยอารมณ์ว่าฉันต้องการมากกว่านี้ การสัมผัสลำคอไหล่หรือข้อมือ บาบานี่คือบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกซึ่งเมื่อถูกกระตุ้นอาจนำไปสู่ความรู้สึกเร่าร้อนเมื่อผู้หญิงสัมผัสบริเวณเหล่านี้ด้วยตัวเองมักเป็นเพราะพวกเธอกำลังจินตนาการถึงการถูกผู้อื่นสัมผัสและในสมองของพวกเธอความรู้สึกนั้นกำลังเกิดขึ้นอย่างแท้จริง การขยับตัวเข้าใกล้เผลอสัมผัสคุณอย่างเป็นธรรมชาติผู้หญิงไม่ใช่คนที่เริ่มต้นก่อนได้ง่ายๆแต่เมื่ออารมณ์ทะลุขีดจำกัดพวกเธอจะหาวิธีลดระยะห่างเธออาจจะเอนตัวพิงคุณเบาๆมือสัมผัสมือคุณโดยบังเอิญหรือนั่งใกล้จนคุณสัมผัสได้ถึงลมหายใจนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือคำแนะนำที่ละเอียดอ่อนว่าโปรดเข้าใจฉัน ทำไมผู้หญิงไม่พูดออกมาตรงๆแต่กลับใช้การกระทำเช่นนั้น เพราะสัญชาตญาณของผู้หญิงคือการต้องการถูกพิชิตไม่ใช่ผู้พิชิตพวกเธอโหยหาความใกล้ชิดแต่กลัวถูกตัดสินกลัวถูกมองว่าง่าย ดังนั้นแทนที่จะพูดตรงๆว่าฉันต้องการอยู่กับคุณตอนนี้พวกเธอเลือกที่จะกระซิบสิ่งนั้นผ่านร่างกายของเธอผ่านการกระทำที่ชักชวนแต่ไม่เปิดเผยจนเกินไป ผู้หญิงก็รักด้วยสมองพวกเธอต้องการอารมณ์ที่มาพร้อมกับความปรารถนาทางกายเมื่อผู้ชายสร้างความรู้สึกปลอดภัยความรักและยังคงเย้าวนและน่าตื่นเต้นให้แก่พวกเธอพวกเธอจะไม่สามารถควบคุมความปรารถนาที่จะใกล้ชิดได้และในตอนนั้นร่างกายของพวกเธอจะพูดออกมาเอง ช่วงเวลาแห่งความพลุ่งพล่านนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ โดยปกติช่วงเวลาที่ต้องการทำทันทีไม่ได้เกิดขึ้นในการพบกันครั้งแรกแต่จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเธอเชื่อมั่นในตัวคุณมากพออารมณ์สะสมมานานพอความเชื่อมโยงทางกายและจิตใจถึงขีดสุดผู้หญิงจะไม่เปิดไฟเขียวเร็วเกินไป แต่เมื่อพวกเธอแสดงออกด้วยการกระทำแล้วนั่นเป็นสัญญาณว่าพวกเธอไม่ต้องการรออีกต่อไปผู้หญิงไม่พูดว่าฉันต้องการแต่ร่างกายของพวกเธอจะกระซิบสิ่งนั้นด้วยการกระทำที่เป็นจริงและเป็นสัญชาตญาณ และถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนพอคุณจะมองเห็นสิ่งนั้นในทุกการลูบผมเบาๆทุกการเม้มปากที่แฝงความหมายหรือการเอนศีรษะที่ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญช่วงเวลาที่ผู้หญิงต้องการทำทันทีไม่ได้มาจากความปรารถนาเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการตกผลึกของอารมณ์ความโหยหาที่จะถูกสัมผัสทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณนั่นคือช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหากคุณตอบรับด้วยความอ่อนโยนและสอดคล้องคุณจะสัมผัสถึงส่วนที่ลึกที่สุดของหัวใจเธอได้ และโปรดจำไว้ว่าเมื่อผู้หญิงมีการกระทำเช่นนั้นพวกเธอไม่ได้ต้องการแค่ความรักเท่านั้นแต่ยังเชิญชวนให้คุณก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นส่วนตัวแท้จริงและเร่าร้อนที่ซึ่งพวกเธอไม่ลังเลที่จะซ่อนตัวเองอีกต่อไป ผู้หญิงสูงวัยไม่สามารถต้านทานคำพูดนี้ได้ ผู้หญิงในทุกช่วงวัยล้วนโหยหาที่จะได้รับความรักความซาบซึ้งและความเข้าใจเมื่อยังสาวพวกเธออาจถูกดึงดูดได้ง่ายด้วยคำชมเชยรูปลักษณ์คำพูดหวานๆหรือคำสัญญาที่เต็มไปด้วยสีสันแต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนความคิดและอารมณ์ของพวกเธอจะค่อยๆลึกซึ้งขึ้นพวกเธอไม่ถูกหลงไหลได้ง่ายด้วยคำพูดที่ว่างเปล่าอีกต่อไปแต่พวกเธอให้ความสำคัญกับความจริงใจการยอมรับคุณค่าของตัวเองในสายตาผู้อื่นมากขึ้นมีคำพูดพิเศษหนึ่งที่ผู้หญิงสูงวัยเกือบทุกคนไม่สามารถต้านทานได้คำพูดนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำชมแต่ยังเป็นความเข้าใจการให้ กำลังใจและความซาบซึ้งต่อสิ่งที่พวกเธอได้ทำและคุณค่าที่พวกเธอได้มอบให้กับชีวิต คำพูดนั้นคืออะไร ทำไมมันถึงมีพลังพิเศษเช่นนี้มาทำความเข้าใจจิตวิทยาของผู้หญิงวัยกลางคนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อค้นหาเหตุผลเบื้องหลังความหวั่นไหวของพวกเธอต่อคำพูดที่จริงใจเหล่านี้ ผู้หญิงสูงวัยต้องการอะไรจากคำพูด ผู้หญิงวัยกลางคนไม่ใช่เด็กสาวช่างฝันที่ใจอ่อนง่ายต่อคำพูดหวานๆอีกต่อไปพวกเธอผ่านความผันผวนของชีวิตมามากมายอาจเคยรักเคยเจ็บปวดเคยเสียสละและเคยพยายามอย่างมากเพื่อรักษาความสัมพันธ์รวมถึงสร้างชีวิตของตัวเองด้วยเหตุนี้พวกเธอจึงละเอียดอ่อนมากขึ้นในการรับฟังและประเมินคำพูดของผู้อื่น ในวัยนี้ผู้หญิงไม่เพียงแต่ต้องการความรักเท่านั้นแต่ยังต้องการความซาบซึ้งด้วยพวกเธอต้องการได้รับการยอมรับไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์แต่เพราะสิ่งที่พวกเธอได้ทำคุณค่าที่พวกเธอได้สร้างมาตลอดหลายปีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับครอบครัวหรือผู้หญิงที่เข้มแข็งในการทำงานพวกเธอก็ล้วนต้องการสิ่งเดียวกันคือการได้รับการยอมรับและเคารพจากผู้อื่น คำพูดที่ทำให้ผู้หญิงสูงวัยไม่สามารถต้านทานได้ มีคำพูดที่เรียบง่ายแต่สามารถทำให้หัวใจของผู้หญิงวัยกลางคนหวั่นไหวได้อย่างรุนแรงนั่นคือผมฉันชื่นชมและซาบซึ้งในสิ่งที่ณคุณเธอได้ทำมาอย่างแท้จริงคำพูดนี้มีพลังพิเศษเพราะมันไปกระทบกับความต้องการที่ลึกซึ้งที่สุดในใจของพวกเธอ คือความต้องการที่จะได้รับการยอมรับและความซาบซึ้งเมื่อได้ยินคำนี้ผู้หญิงจะรู้สึกได้ถึงความจริงใจความเคารพและการให้คุณค่าอย่างสูงจากอีกฝ่าย สิ่งนี้สามารถทำให้พวกเธอมีความสุขมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และอาจทำให้พวกเธอจดจำไม่ลืม ทำไมคำพูดนี้ถึงพิเศษมาก ลองวิเคราะห์แต่ละองค์ประกอบ ความชื่นชมผู้หญิงวัยกลางคนอาจผ่านความท้าทายมากมายในชีวิตตั้งแต่งานครอบครัวการแต่งงานไปจนถึงการเลี้ยงลูกพวกเธออาจเสียสละความชอบส่วนตัวแลกเปลี่ยนวัยเยาว์และทุ่มเทจิตวิญญาณทั้งหมดให้กับคนที่รักเมื่อมีใครบางคนบอกว่าชื่นชมในสิ่งที่เธอทำนั่นหมายความว่าพวกเขากำลังมองเห็นความพยายามที่ก่อนหน้านี้อาจไม่มีใครเคยกล่าวถึง ตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงลูกดูแลสามีและครอบครัวแต่ไม่เคยได้รับการยอมรับจากสามีหรือลูกๆเลยหากวันหนึ่งสามีของเธอกล่าวว่าผมชื่นชมคุณจริงๆที่ดูแลครอบครัวมาตลอดหลายปี ผมรู้ว่าคุณเสียสละมาก และผมซาบซึ้งในสิ่งนั้นอย่างแท้จริงแน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกซาบซึ้งใจและได้รับการปลอบโยนอย่างมาก ความซาบซึ้ง ไม่ใช่แค่ความชื่นชมแต่ยังรวมถึงความซาบซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงสูงวัยมักจะรู้สึกขาดแคลนในชีวิตหลังจาก หากหลายปีของการทุ่มเทเพื่อครอบครัวหรืออาชีพการงาน พวกเธออาจเคยชินกับการเสียสละ โดยไม่ต้องการให้ใครยอมรับ แต่ในความเป็นจริงทุกคนก็ต้องการได้รับการซาบซึ้ง เมื่อผู้ชายกล่าวว่าเขาซาบซึ้งในสิ่งที่ผู้หญิงได้ทำนั่น แสดงว่าเขาไม่เพียงแต่เห็นความพยายามของเธอเท่านั้น แต่ยังให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านั้นอย่างแท้จริงนี่คือปัจจัยที่สร้างความแตกต่างระหว่างคำชมทั่วไปกับคำชมที่ทำให้ผู้หญิงหวั่นไหว การยอมรับคุณค่าของพวกเธอคำพูดนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการยอมรับคุณค่าของผู้หญิงไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกเธอได้บรรลุสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานการได้ยินคำว่าผมชื่นชมวิธีที่คุณสร้างอาชีพของคุณจริงๆคุณไม่เพียงแต่เก่งเท่านั้น แต่ยังเข้มแข็งมากด้วยสามารถนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและแรงจูงใจให้พยายามต่อไป คำพูดนี้มาจากใครได้บ้าง สิ่งที่พิเศษคือคำพูดนี้ไม่ได้มีพลังเฉพาะเมื่อมาจากผู้ชายที่ผู้หญิงรักเท่านั้นแต่ยังสามารถมาจากเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ลูกๆด้วย จากสามี สามีที่รู้วิธีพูดคำขอบคุณและซาบซึ้งจะทำให้ภรรยามีความสุขกว่าที่เคย จากลูกๆเมื่อลูกที่เติบโตแล้วพูดว่าแม่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ลูกซาบซึ้งในทุกสิ่งที่แม่ทำเพื่อลูกหัวใจของผู้เป็นแม่จะละลายอย่างแน่นอน จากเพื่อนร่วมงานคำขอบคุณจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาก็สามารถทำให้ผู้หญิงวัยกลางคนรู้สึกภาคภูมิใจและได้รับการยอมรับ คำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิดโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงสูงวัยคำพูดที่แสดงถึงความซาบซึ้งการยอมรับและความชื่นชมสามารถทำให้พวกเธอรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขกว่าที่เคยไม่ว่าชีวิตจะยุ่งวุ่นวายแค่ไหนจงใช้คำชมที่จริงใจให้กับผู้หญิงรอบตัวคุณเพราะบางครั้งเพียงแค่คำพูดง่ายๆที่ถูกเวลาก็สามารถเปลี่ยนแปลงวันและแม้แต่ส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเธอได้10 สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงขาดความอิ่มเอมใจและโหยหามานาน ในชีวิตความต้องการทางอารมณ์และสรีวิทยาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์รักษาสมดุลทางจิตใจและความสุขสำหรับผู้หญิงเมื่อความต้องการเหล่านี้ไม่ได้รับการตอบสนองเป็นเวลานานพวกเธอจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในพฤติกรรมจิตใจและรูปลักษณ์ภายนอกหากคุณช่างสังเกตคุณสามารถรับรู้ถึงสัญญาณเฉพาะที่บ่งบอกว่าผู้หญิงกำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนมานานและโหยหาที่จะได้รับความรักและความเอาใจใส่นี่คือ10 สัญญาณที่สังเกตได้ง่ายที่สุด 1. อารมณ์ฉุนเฉียวและแปรปรวนบ่อยครั้งผู้หญิงเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการทางอารมณ์หรือสรีวิทยามักจะหงุดหงิดและเจ้าอารมณ์มากกว่าปกติพวกเธอจะรู้สึกรำคาญใจกับเรื่องเล็กน้อยหรือรู้สึกไม่สบายใจโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนนี่เป็นเพราะร่างกายไม่หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างออกซิโทซินและเอนโดรฟินเพียงพอทำให้อารมณ์แปรปรวน 2. ชอบใส่เสื้อผ้าที่เย้ายวนมากกว่าปกติหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนของผู้หญิงที่ขาดความอิ่มเอมใจมานานคือพวกเธอมีแนวโน้มที่จะแต่งกายที่เย้ายวนมากขึ้น พวกเธอเลือกเสื้อผ้าที่เปิดเผยรัดรูปเน้นรูปร่างมากขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชายนี่เป็นวิธีที่จิตใต้สำนึกของพวกเธอพยายามเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้าม 3. ถูกดึงดูดโดยผู้ชายได้ง่ายผู้หญิงในภาวะนี้มักถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่มีเสน่ห์มีบุคลิกที่เข้มแข็งและเป็นชายชาตรีพวกเธอจะหวั่นไหวได้ง่ายหรือมองผู้ชายที่น่าดึงดูดอย่างจดจ่อและอาจมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นพูดคุยและเข้าหาคนที่พวกเธอมีใจให้ 4. ชอบการสัมผัสทางกายในการสื่อสาร ผู้หญิงที่ขาดความอบอุ่นทางอารมณ์มานาน มักจะพยายามเข้าใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามโดยไม่รู้ตัว พวกเธออาจจะเผลอสัมผัสแขนไหล่หรือยืนใกล้ขึ้นเมื่อสนทนากับผู้ชายการกระทำเหล่านี้ ไม่เพียงแต่เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ แต่ยังแสดงถึงความโหยหาที่จะไกล ห่อชิดและรู้สึกถึงความอบอุ่นจากผู้อื่น 5. ชอบฝันกลางวันเกี่ยวกับความรักและเรื่องใกล้ชิดผู้หญิงในภาวะนี้มักมีแนวโน้มที่จะคิดถึงความรักและช่วงเวลาใกล้ชิดมากขึ้น พวกเธอถูกดึงดูดได้ง่ายจากภาพยนตร์รักนิยายโรแมนติกหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความโรแมนติกและความปรารถนาบางครั้งพวกเธอยังจินตนาการถึงสถานการณ์ที่อ่อนหวานหรือเร่าร้อนที่พวกเธอโหยหา 6. ใช้เวลามากบนโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะหน้าที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ผู้หญิงเหล่านี้มักใช้เวลามากบนโลกออนไลน์เพื่อแสวงหาความบันเทิงหรือโต้ตอบกับเพศตรงข้ามพวกเธออาจเข้าร่วมกลุ่มเกี่ยวกับความรักแบ่งปันเรื่องราวหรือรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับความโรแมนติกและพวกเธอยังถูกดึงดูดได้ง่ายด้วยเนื้อหาที่มีการกระตุ้น 7. ถอนหายใจบ่อยและรู้สึกเหงาสัญญาณทั่วไปอีกอย่างของผู้หญิงที่ขาดความอิ่มเอมใจมานานคือพวกเธอถอนหายใจบ่อยมีบางช่วงเวลาที่จมดิ่งในความคิดและรู้สึกเหงาพอ พวกเธออาจนั่งเงียบๆคนเดียวปล่อยใจไปกับกระแสความคิดและครุ่นคิดมากขึ้น 8. ให้ความสนใจกับรูปลักษณ์ภายนอกมากขึ้นเมื่อรู้สึกขาดแคลนทางอารมณ์ผู้หญิงมักมีแนวโน้มที่จะดูแลรูปลักษณ์มากขึ้นพวกเธอสนใจในการเสริมสวยดูแลผิวเปลี่ยนทรงผมหรือแต่งหน้าเข้มขึ้นเพื่อให้ดูน่าดึงดูดมากขึ้น สิ่งนี้เกิดจากความปรารถนาที่จะดึงดูดความสนใจและแสวงหาความสัมพันธ์โรแมนติกใหม่ 9. ถูกกระตุ้นได้ง่ายด้วยคำพูดจีบผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกรักมานานมักจะตอบสนองอย่างรุนแรงต่อคำพูดหวานๆหรือความเอาใจใส่จากผู้ชายพวกเธอหวั่นไหวได้ง่ายใจอ่อนง่ายต่อการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายเช่นข้อความที่แสดงความห่วงใยแววตาที่เสน่หาหรือคำชม 10. นอนไม่หลับคิดฟุ้งซ่านในเวลากลางคืนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนรู้สึกเหงาที่สุดผู้หญิงในภาวะขาดแคลนมานานมักประสบปัญหาการนอนไม่หลับนอนกระสับกระส่ายหรือคิดถึงอดีตความทรงจำเกี่ยวกับความรักหรือความปรารถนาที่จะมีใครสักคนอยู่ข้างๆการขาดแคลนทางอารมณ์และสรีวิทยาเป็นเวลานานอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจและพฤติกรรมของผู้หญิงอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือพวกเธอต้องรู้วิธีสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของตัวเองค้นหาความสุขในงานอดิเรกงานและความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพหากคุณสังเกตเห็นใครบางคนมีสัญญาณเหล่านี้โปรดให้ความสนใจแบ่งปันเพื่อช่วยให้พวกเธอรู้สึกได้รับความรักและมีความสุขมากขึ้น ผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปชอบผู้ชายแบบไหน วัย 50 ปีเป็นเครื่องหมายของช่วงชีวิตใหม่สำหรับผู้หญิงพวกเธอไม่ได้ถูกครอบงำด้วยความวู่วามของวัยเยาว์หรือความกังวลในครอบครัวอีกต่อไปแต่พวกเธอแสวงหาความสงบความเข้าใจและการเพลิดเพลินกับคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตเมื่อก้าวเข้าสู่วัยนี้พวกเธอก็มีเกณฑ์ของตัวเองในการเลือกผู้ชายที่เหมาะสมแล้วผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปชอบผู้ชายแบบไหน มาดูกัน 1. ผู้ชายที่สุขุมและเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปไม่ได้ถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่วู่วามหรือชอบแสดงออกอีกต่อไปพวกเธอแสวงหาผู้ชายที่สุขุมรู้จักคิดอย่างลึกซึ้งและมีความเป็นผู้ใหญ่ในการประพฤติตนผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ที่มีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณรู้จักใส่ใจผู้อื่นและเข้าใจคุณค่าของการเข้าใจและการเดินเคียงคู่กันในชีวิต 2. ผู้ชายที่รู้จักรับฟังและเข้าใจหลังจากหลายปีของชีวิตและประสบการณ์ผู้หญิงวัย 50 ไม่ต้องการผู้ชายที่เอาแต่พูดหรือแสดงออกถึงตัวเองเท่านั้นพวกเธอต้องการอยู่กับคนที่สามารถรับฟังพวกเธอได้เข้าใจความรู้สึกของพวกเธอโดยไม่ต้องพูดอะไรมากผู้ชายที่รู้จักรับฟังไม่เพียงแต่แสดงความเคารพเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงมากขึ้นความเข้าใจและการแบ่งปันอย่างจริงใจช่วยให้ผู้หญิงวัยนี้รู้สึกปลอดภัยและสามารถ ดิดเผยตัวเองได้อย่างสบายใจ 3. ผู้ชายที่มีอาชีพมั่นคงผู้ชายที่มีงานมั่นคงมีความมั่นคงในชีวิตเป็นจุดบวกที่สำคัญเสมอในสายตาผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปในวัยนี้พวกเธอไม่ต้องการคนที่ร่ำรวยเกินไปแต่ต้องการคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองทางการเงินไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นหรือต้องดิ้นรนหาทางออกให้กับชีวิตอาชีพที่มั่นคงแสดงถึงความสามารถความอดทนและความรับผิดชอบของผู้ชายซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ข้างๆ 4. ผู้ชายที่ละเอียดอ่อนและรู้จักดูแลผู้หญิงวัย 50 ผ่านความผันผวนมามากมายพวกเธอต้องการผู้ชายที่มีความละเอียดอ่อนใส่ใจและรู้จักดูแลท่าทางเล็กๆน้อยๆเช่นคำถามไถ่ถามการจับมือเมื่อเดินเล่นหรือเพียงแค่จดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความชอบของพวกเธอสามารถทำให้พวกเธอซาบซึ้งและให้คุณค่าผู้ชายที่ละเอียดอ่อนไม่จำเป็นต้องโรแมนติกหรือหรูหราเกินไปแต่พวกเขารู้วิธี มาให้ผู้หญิงของตัวเองรู้สึกพิเศษและได้รับความรักในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด 5. ผู้ชายที่มีบุคลิกสงบและมั่นใจเสน่ห์ของผู้ชายวัยกลางคนไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่บุคลิกที่สงบความมั่นใจและวิธีที่พวกเขาเผชิญหน้ากับชีวิตผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปไม่ชอบผู้ชายที่อารมณ์ร้อนควบคุมตัวเองไม่ได้หรือมีพฤติกรรมหยาบคายพวกเธอถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่รู้วิธีรักษาความสงบในทุกสถานการณ์มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาดและรอบคอบผู้ชายที่สงบมีความเห็นของตัวเองและไม่หวั่นไหวกับปัจจัยภายนอกคือคนที่ผู้หญิงวัย 50 รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย 6. ผู้ชายที่มีสุขภาพดีและวิถีชีวิตที่สร้างสรรค์สุขภาพเป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนพวกเธอไม่ถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่ปล่อยปละละเลยชีวิตไม่ดูแลตัวเองผู้ชายที่มีสุขภาพดีรู้จักรักษาร่างกายและรักษาวิถีชีวิตที่สร้างสรรค์คือแบบอย่างของผู้ชายในอุดมคติใน สายตาของพวกเธอเสมอพวกเธอให้คุณค่ากับคนที่รู้จักสร้างสมดุลระหว่างงานกับสุขภาพมีอาหารที่เป็นวิทยาศาสตร์ออกกำลังกายและรักษาสภาพจิตใจที่ดีสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุขัยเท่านั้นแต่ยังสร้างความสอดคล้องทั้งทางร่างกายและจิตใจในความสัมพันธ์ 7. ผู้ชายที่มีอารมณ์ขันและทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตในวัย 50 ปีอาจไม่มีมรสุมมากเท่าในวัยหนุ่มสาวแต่ความกดดันด้านสุขภาพครอบครัวหรือการงานยังคงมีอยู่ดังนั้นผู้หญิงวัยนี้จึงชอบผู้ชายที่มีอารมณ์ขันรู้วิธีนำความสุขและความสบายใจมาสู่ชีวิตผู้ชายที่สามารถทำให้พวกเธอหัวเราะ มองชีวิตด้วยทัศนคติที่มองโลกในแง่ดีและสร้างช่วงเวลาที่สนุกสนานอยู่เสมอจะช่วยให้พวกเธอรู้สึกรักชีวิตมากขึ้นทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตยังเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ความสัมพันธ์กลายเป็นเรื่องง่ายและเครียดน้อยลง ผู้หญิงวัย 50 ขึ้นไปไม่ได้มองหาความรักที่เร่าร้อนหรือสิ่งที่ไกลตัวเกินไปพวกเธอต้อง การผู้ชายที่สุขุมรู้จักรับฟังมีอาชีพที่มั่นคงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถนำความรู้สึกปลอดภัยและความสุขมาให้พวกเธอได้ผู้ชายที่มีความละเอียดอ่อนสงบและรู้จักซาบซึ้งในคุณค่าของความรักอย่างแท้จริงคือคนที่ทำให้ผู้หญิงวัย 50 รู้สึกดึงดูดและต้องการผูกพันในระยะยาว ในความรักอายุไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือความสอดคล้องระหว่างสองดวงวิญญาณและวิธีที่ทั้งสองให้คุณค่าซึ่งกันและกันเมื่อพบคนที่เหมาะสมไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดผู้หญิงก็ยังคงสามารถเพลิดเพลินกับความรักที่สมบูรณ์และเต็มเปี่ยมได้